คลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของเรเซ่ในภาพยนตร์ชุด Chainsaw Man The Movie ครับ สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพช่องโอเคนิติเทพคลิปนี้พี่โออยู่ที่บางกะปิซีนีเพล็กซ์ตอนนี้ต้องใช้เสียงเบาหน่อยเดี๋ยวพี่โอจะไปเพิ่มเสียงเอานะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มีคนดูเยอะมาก เมื่อวานนี้ทาง Sony Pictures เชิญไปดูรอบสื่อมวลชนที่ Paragon Cineplex รอบ1ทุ่ม แต่ว่าดูในโรงธรรมดานะครับโรงที่ 9 โอ้โห สนุกสนานสะใจสื่อมวลชนปรบมือกันเกลียวกราวออกมามีคนให้คะแนน 10 เต็มเต็มไปหมดนะครับ และคุณผู้ชมต้องอยู่จนถึง end credit เพราะว่า end credit เนี่ยมันสำคัญมาก มันเป็นจุดสรุปเรื่องราวที่บางทีถ้าเราก่อนที่จะจบเครดิตเราอาจจะมีเรื่องราวที่ค้างคาใจนะครับ แต่ว่าจบ end credit แล้วทุกอย่างจะเคลียร์หมด ก็ อยากจะบอกว่าสื่อมวลชนที่ดูกันเมื่อวานเนี่ยต่างคนต่างพากันกรอกหูพี่โอ คือเขาอาจจะกลัวว่าพี่โออาจจะไม่ชอบเรื่องนี้ เพราะว่ามันดอกจะเป็น adult animation นะครับ คือเป็นการ์ตูนอนิเมะญี่ปุ่นที่สร้างขึ้นสำหรับผู้ใหญ่มากกว่า ถึงแม้ว่าตัวละครจะมีอายุแค่ 16 นะครับ แต่ว่าจนจะมีฉากที่ค่อนข้างล่อแหลมในส่วนตัวของพี่โอนะ พอถึงฉากที่มันดูจะโรแมนติกเกินเหตุโรแมนติกจนถึงขั้น erotic เนี่ย ตรงนี้ต้องขออนุญาต spoil นิดหนึ่งว่ามันจะมีฉากแบบนี้ด้วย แต่ดูเหมือนบ้านเราจะให้อยู่ที่เรท 15 บวกนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆดูได้เด็กๆบ้านเราไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเราเรียนรู้กันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในประเทศที่น่าจะเป็นทางมุสลิมก็ พี่โอยังสงสัยว่าฉากสระว่ายน้ำนี้จะให้ตัวละครใส่ชุดแบบไหน หรือไม่ก็คงจะต้องตัดฉากนี้ทิ้งออกไปทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าฉากสระว่ายน้ำเราเห็นอยู่แล้วในตัวอย่างใช่ไหม เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของเรเซ่ ใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์พี่โอแนะนำว่าให้ดูก่อนนะครับ มีแค่ 12 episode ใน Netflix เนี่ย ตอนละประมาณ 25 นาทีเท่านั้นเอง พี่โอก็รีบทำการบ้านก่อน ก็คือได้ดูซีรีส์ก่อนแล้วเราจะเข้าใจเราจะรักเราจะชอบในตัวละครแต่ละตัวชอบทุกคนที่อยู่ในหน่วยล่าปีศาจนะครับ เป็นผลงานของ Sony Pictures อีกเช่นเคย Sony นี่เขาก็ชอบอนิเมะแนวนี้เนาะ แล้วก็ทำขึ้นมาดังทุกเรื่อง ครั้งที่แล้วก็เขาทิ้งช่วงจากดาบพิฆาตอสูรประมาณ 2 เดือนนะครับที่ญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นดาบพิฆาตอสูรขึ้นอันดับหนึ่งติดต่อกันยาวนาน แล้วก็ทำรายได้ทั่วโลกในขณะนี้กว่า 550 ล้านแล้ว ในขณะที่ตอนนี้เรื่องนี้ก็ออกที่ญี่ปุ่นเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ แล้วก็มาเป็นบ้านเราเลยนะครับ สำหรับเรื่องนี้เปิดตัวเป็นอันดับหนึ่งทำรายได้วันแรกเขาว่ากันว่า 400 ล้านเยน ซึ่งเป็นการขึ้นอันดับหนึ่งแทนที่ดาบพิฆาตอสูรแต่ก็เป็นผลงานของ Sony Pictures เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ได้เป็นการแซงก็คือมันเป็นไปตามวาระดาบคนดูเยอะแล้วก็ลดลงมาตามระดับแล้วเรื่องนี้ก็เปิดตัวในช่วงที่ดีไม่ได้ไปแย่งอะไรนะครับ ดาบก็ยังคงทำเงินยังอยู่ในโปรแกรมอยู่ แล้วก็ พี่โอก็ชื่นชอบทั้งสองเรื่อง แต่ว่าชื่นชอบในคนละแบบนะสำหรับเรื่องนี้คือเรื่องนั้นก็ชื่นชอบในแนวแบบว่าแฟนตาซีดราม่า สำหรับเรื่องนี้พี่โอชอบที่มันมีความเบาสมอง ความ supernatural ความเขาเรียกว่า เป็น แน่นอกจากเป็น adult animation เป็นสยองขวัญระทึกขวัญ เป็น romantic comedy เป็นแฟนตาซี เป็นเหนือธรรมชาติ เป็น โอ้หลากรูปแบบมากผจญภัยแอคชั่นด้วยครับ รวมแล้วเกือบเกือบ10 รูปแบบ ถ้านับแอนิเมชันก็น่าจะเป็น 10 รูปแบบแหละ พระเอกเดนจิของเราเป็นตัวละครที่ไม่ได้เรียนหนังสือนะครับ ก็เป็นเด็กอายุ 16 ชีวิตต้องมาผกผันปราบปีศาจและปราบไปปราบมาตัวเองก็โดนปีศาจปราบจนในที่สุดก็ กลับมารวมร่างกับปีศาจปีศาจในเรื่องนี้มันมีทั้งดีทั้งชั่วนะครับ ก็เหมือนกับเรื่องอื่นๆ ก็ไม่ต้องไปเทียบกันเท่าไหร่หรอก แต่ว่าถ้าเราดูอนิเมะญี่ปุ่นมาจนชิน เราก็จะรู้ว่าความหลากหลายของตัวละครเนี้ยมันละเอียดมาก มันไม่มีจริงๆ มันไม่มีกี้กี้เหมือนพวกคาเมนไรเดอร์นะครับ ก็แต่ละตัวจะมี character บุคลิกเป็นของตัวเองอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นปีศาจในเรื่องนี้ก็เช่นกัน พี่โอชอบตัวละครหลาย ๆ ตัวตั้งแต่เดนจิมาคิมะแล้วก็ที่ปรากฏตัวในเรื่องนี้คือเรเซ่พี่โอจะไม่ spoil นะ เรเซ่เนี่ย ถ้าเราเห็นในตัวอย่างเขาจะมีการยั่วยุ ให้เดนจิรู้สึกชื่นชอบ แล้วทีนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปคุณผู้ชมต้องไปดูในโรงเอง เดนจิจะเปิดใจจะอาจจะคบซ้อนหรือไม่นะครับ และเรเซ่จะมีบทบาทอย่างไรต่อไปในอนาคต ส่วนตัวปีศาจร้าย Last Boss ในเรื่องนี้โหดมาก โหด โหดแบบว่าพี่โอไม่ขอ spoil แล้วกัน แต่ว่าโหดสุดๆ คือ ทำลายชีวิตคนเป็นเบือนะครับ พี่โอไม่อยากจะใช้คำที่ชัดเจนมาก เดี๋ยว YouTube TikTok เขา จะนำออก ก็ ความต่อเนื่องหรืออารมณ์ต่างๆ ในเรื่องนี้ถึงแม้อารมณ์ต่างๆจะมาครบ แต่มันมีความต่อเนื่องลื่นไหลของเรื่องราวนะครับของหนังมากทำให้เราไม่รู้สึกเบื่อ ไม่รู้สึกสะดุดแต่อย่างใด ความยาวของหนังแค่ 1 ชั่วโมง 40 นาทีเราสนุกตั้งแต่ต้นจนจบ และที่สำคัญถ้าดูในระบบ IMAX นี่เสียงกระหึ่มมากคราวที่แล้วพี่โอมาดู The Dark Knight พี่โอก็ไม่ได้บรรยายลืมบรรยายมัวแต่พูดถึง Heath Ledger ในบทของรถ ของบทของโจ๊กเกอร์นะครับ IMAX เนี่ย คือกี่เรื่องกี่เรื่องถ้าได้ดู IMAX นะมันดีกว่าระบบปกติทุกเรื่อง เรื่องนี้ก็เช่นกัน เมื่อวานนี้ดูใน โรงธรรมดาของพารากอนนะครับ ก็ว่าสนุกแล้วแต่ครั้งนี้มาเสียงกระหึ่มแล้วก็ภาพชัดเต็มจอภาพใหญ่มากถึงว่ารายละเอียดมันจะไม่ยิบย่อยเหมือนปราสาทไร้ขอบเขตก็เถอะนะครับ แต่ว่ามันก็ดูสบายตาดูดีแล้วสีสันจัดจ้านมาก สีสันไม่ได้มีแต่แดงดำอย่างนี้นะ มันมีแบบว่าสีลูกกวาดสีรุ้งอะไรด้วย แล้วดนตรีประกอบและเพลงประกอบก็เพราะมากกระหึ่มแล้วก็ติดหู จนพี่โออยากจะไปหาฟังหาโหลดนะครับ ชื่อเพลง Iris Out อะไรนี่แหละนะแล้วก็มีอีกหลาย ๆ เพลงนะครับทั้งตลอดทั้งเรื่องทั้งเพลงทั้งดนตรี ทั้ง Sound Effect ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างดีไปหมด ตัวสัตว์ประหลาดตัวปีศาจที่น่ารักก็มีตัวที่โหดร้ายก็มีฉากที่จะตลก ฉากที่น่ารักฉากที่ดูแล้วยิ้มฉากที่เขิน คือบางทีพี่โอก็ปูนี้แล้วนะ ฉากโรแมนติกของตัวละครเนี่ยพี่โอยังรู้สึกสยิวกิ้วเลยนะครับก็แสดงว่าเขาทำได้ดีมากถึงขนาดที่คนทุกเพศทุกวัยดูแล้วอินไปกับเรื่องได้ ก็ เมื่อกี้พี่โอพูดข้ามอะไรไปรู้สึกว่าจะข้ามอะไรไปสักอย่างแต่ไม่เป็นไรก็ข้ามไปเดี๋ยวไปเพิ่มเติมในคลิปสั้นต่างหากได้นะครับเรื่องนี้คะแนนใน IMDb ได้สูงถึง 8.8 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยสูงกว่าซีรีส์อีกซีรีส์ปี 2022-2023 12 episode แต่รู้สึกว่าจะได้อยู่ที่ 8.3 เต็ม 10 นะครับแต่ว่าใน IMDb ซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์ในฉบับภาพยนตร์เรื่องของเรเซ่เนี่ยเปิดมาก็ 8.8 เลยก็ไม่รู้ว่าต่อไปจะเพิ่มจะลดอย่างไรนะครับแต่ว่าในขณะที่พูดนี่คือ 8.8 ถือว่าสูงมากสูงกว่า ไม่เทียบดีกว่านะเราไม่ชอบเอาเรื่องนู้นไปเทียบกับเรื่องนี้นะครับเราชมเรื่องหนึ่งก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกดอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เพราะที่จริงแล้วเราชอบทุกเรื่องนะครับชอบจะบอกว่าชอบทั้งสองเรื่องนอกจากสองเรื่องแล้วพี่โอก็ยังมีชอบเรื่องอื่นๆอีกหลังๆวันนี้พี่โอให้คะแนน10เต็มหลายเรื่องนะ สัปดาห์ที่แล้วให้คะแนน10เต็มไป3เรื่องเรื่องยามาดะคุงเรื่องมาลิสแล้วก็เรื่อง อะไร กุหลาบครับสัปดาห์นี้พี่โอก็จะให้เรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งเป็น10คะแนนเต็มนะครับสำหรับ Chainsaw Man The Movie เรื่องราวของเรเซ่หรือชื่อภาษาอังกฤษ Chainsaw Man The Movie Reze Arc นะครับขอบคุณ Sony Pictures ที่ชวนพี่โอไปชมภาพยนตร์รอบสื่อมวลชนแล้วก็เขาก็มอบหัวใบเลื่อยหัวขี้เลื่อย <laughs> หัวใบเลื่อยให้ด้วยนะครับพี่โอตอนเด็กๆพ่อชอบล้อว่า หัวขี้เลื่อยเอ้ย <laughs> แสดงว่าพ่อมองเห็นเราเป็นฮีโร่มองการไกลมองล่วงหน้าได้50ปีนะครับว่าลูกจะ เป็นซูเปอร์ฮีโร่มนุษย์เลื่อย Chainsaw Man มนุษย์หัวขี้เลื่อยพระเอกก็เหมือนกันพระเอกก็เป็นคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือไงจะคิดจะอ่านจะอะไรก็ช้าแล้วก็อยู่ขอให้อยู่สบายขอให้มีกินได้นอนหลับมีชีวิตอย่างสนุกสนานก็พอแล้วมันก็เหมือนกับพี่โออะพี่โอทุกวันนี้ก็ไม่ได้ต้องการอะไรแล้วเหมือนเกษียณจากงานใหญ่งานทั่วไปไม่ได้ขนขวายไม่ได้ดิ้นรนอะไรแล้วมาดูหนังเป็นประจำแล้วก็คุยกับคุณผู้ชมเป็นประจำเนี่ยเป็นความสนุกในชีวิตบั้นปลายแล้วนะครับก็ไม่ได้อันนี้พี่โอไม่ได้คิดว่าเป็นงานเดือดร้อนเลยนะถึงยอดวิวจะแค่10แค่หลัก10หลักร้อยก็ไม่เดือดร้อนถือว่าเราได้คุยกันมีใครดูเราก็คุยกับคนนั้นนะครับใครไม่ดูก็ไม่เป็นไรใครจะมาแซะจะมาต่อว่าเราก็ไม่เป็นไรพี่โอไม่ได้รบกวนใครนะครับท้ายคลิปพี่โอจะถ่ายให้ดูนี่คือบรรยากาศหน้าโรงภาพยนตร์ IMAX ของบางกะปิ Cineplex นะครับมีภาพยนตร์เรื่อง Tron เป็นโปรแกรมหน้าสำหรับ Chainsaw Man นี่จะฉายแค่ 5 วันใน IMAX นะครับแล้วก็จะเป็นเปลี่ยนมาเป็นธี่หยด 3 แล้วก็ Tron นี่ครับ ไปดูข้างนอกกันละกัน นี่ ไม่ได้รบกวนใครจริงๆนะครับ IMAX โปรแกรมหน้าจะมี Wicked for Good Wicked ภาค 2 นะครับ มีโรงภาพยนตร์ถึง 8 โรงในระบบ Laserplex นะครับ โดยเฉพาะมี IMAX กับมี Kids Cinema ด้วย แล้วก็ Kids Cinema โปรแกรมต่อไปก็จะมีโดราเอมอนกับโลกภาพวาดนะครับ นี่ครับ มีโรงพิเศษอยู่ที่นี่อยู่ 2 ประเภท ก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆสำหรับคลิปนี้นอกจากขอบคุณ Sony Pictures แล้วก็ขอบคุณบางกะปิ Cineplex ไว้ณโอกาสนี้ที่ให้พี่โอทำคลิปได้อย่างสะดวกสบายครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ติดตามกันมาถึงเกือบหมื่นทั้ง 2แพลตฟอร์มนะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok ขอบคุณครับ สวัสดีครับ